นิวเคลียร์โดนลูกชายน้องไทก้าบ่นหลังใส่ชุดว่ายน้ำ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยและแซ่บมากเลยสำหรับนิวเคลียร์หรรษาคุณแม่ของลูกชายน้องไทก้า โดยถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่านิวเคลียร์นั้นเป็นสาวโสดที่สวยและร้อนแรงมาก ยิ่งเวลาที่ใส่ชุดบิกินี่ด้วยแล้ว บอกเลยว่า damage รุนแรงมาก นอกจากนี้นิวเคลียร์ยังเป็นคุณแม่ที่เก่งมากๆอีกด้วย เพราะว่าเธอจะมีวิธีการดูแลและอบรมลูกชายเป็นอย่างดี จนหลายคนแห่ชื่นชม แต่ว่าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าน้องไทก้านั้นจะไม่ค่อยชอบเวลาที่คุณแม่แต่งตัวแซ่บๆ อย่างล่าสุดนิวเคลียร์ก็ได้ออกมาอวดความแซ่บแบบไฟลุกในชุดบิกินี่สีชมพูสุดร้อนแรง งานนี้บอกเลยว่าไม่ถูกใจลูกชายอย่างแรง เพราะว่าต่อมานิวเคลียร์เผยภาพฮาๆที่น้องไทก้ากำลังบ่นคุณแม่อยู่ หน้าตานี่บึ้งเชียว โดยทางคุณแม่ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า โดนลูกสวดอยู่ โอ้ย เอ็นดู โดนลูกบ่นเลย งานนี้ก็มีพี่ๆแฟนคลับเข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว บางคนถึงขั้นเดาเลยว่าน้องไทก้าคงจะต้องบอกให้คุณแม่ไปเปลี่ยนชุดแน่ๆ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย ตัวเท่านี้แต่ก็รู้จักห่วงคุณแม่ ไม่ให้แม่แต่งตัวโป๊ซะแล้ว